โอเค อ่ะ ชื่อ
จาวัด
จาวาด
ใช่ครับ
ค่าย
จาวัด
แคมป์
คำทันเดอร์มวยไทยจิม
เอ่อหรือว่าสิงห์บุรี
ใช่ ใช่ที่สิงห์บุรีครับ
อ่า วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบสิบปอนด์ใช่ไหม
อ่า เป็นไงชั่งเช็ค first time ผ่านไหม
ใช่ ไม่ใช่ two two time this yes this
two time โอเค first time you down
yes I
เท่าไหร่ลดเท่าไหร่
โลดร้อยสิบสี่อันเนี้ยใช่
อ่า ลดเท่าไหร่จุดสี่
ใช่ร้อยร้อยสิบสี่อันเนี้ย
อ่า โอเค แต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ผ่านแล้ว
ใช่เรียบร้อยใช่
โอเค ซ้อมอยู่ที่
ไม่ใช่ซ้อมอยู่สิงห์บุรีครับ
where you อยู่ซ้อมสิงห์บุรี how many day for this fight
ใช่ ใช่สี่สิบห้า
สิบสี่สิบห้าวัน
ใช่ใช่สิบห้าวันยี่สิบวันโอเค
อืม เคยเจอไหมผู้ชก you opponent
ไม่ใช่
first time
ใช่ first time
you see before
ไม่ไม่ใช่
ไม่รู้เลยแล้ว
ครับ ไม่เป็นไร ใช่โอเค
tomorrow how do you
I can do it I can do it I I am here for win
อืม
I can do it don't worry yes ทุกอย่าง
ทุกอย่าง โอเค อ่ะ how old are you
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
twenty-four. Where you come from?
อิหร่าน
อิหร่านนะ how many how much do you weight when you free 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 weight how many kilo
ห้า สิบห้าสิบเจ็ดห้าสิบหก
ห้าสิบเจ็ดโอ้ What your style?
ใช่ เออ
บู
บู
fighter
ใช่ไหม
อืม everything.
ใช่ everything
What your อาอาวุธที่ชอบ หมัดเท้าเข่าศอก
ใครใครชอบใช่ไหม
อืม
ริตาวาดา
ฤทธิเทวดา
ใช่
ก็คือไอดอลฤทธิเทวดา
ใช่ ครับ
แล้วสไตล์ you you like kick, like knee, like มามัดโอ้
ใช่มวยหมัดมวยหมัดใช่
you punch.
ครับ
How many fight in Thailand?
สามสิบ
สามสิบ
ใช่
win, how many win?
สิบห้า
สิบห้าโอ้โอเคอ้าว
ใช่
how tall how tall are you?
ร้อยหกสิบห้า
อ่า I'll tell something your fan club tomorrow.
ครับ I don't I am win I I am here for win I am strong
โอเค โอเค มั่นใจเลย
ขอบคุณครับ Thank you so much ครับขอบคุณครับ
confident โอเค ไป
สวัสดีครับ ทับสมิงคาทายาทลูกงัวครับ
ครับ ครับ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เรา
ร้อยสิบสี่ครับ
ร้อยสิบสี่เป็นไงมาสอบครั้งแรกเมื่อกี้ ผ่านเลย
กะ ครับ
เนี่ย น้ำหนักนี้คุมมากี่โล
สองสามกิโลครับ
ครับ เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ขึ้นมาเก็บตัวที่สโชคมีชัยครับ
อ่า มาเก็บตัวได้กี่วัน
ประมาณอาทิตย์
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ แล้วก่อนหน้านี้เราซ้อมอยู่ที่
ที่สตูลครับ
ที่สตูลค่ายอะไรครับ
ใกล้ทายาทลูกงัวครับ
อ่า ผู้ว่าผู้ซ้อมอ่าที่นู่นก่อนมีใครบ้างที่บ้าน
มี เพื่อนเพื่อน
ครับ
น้องๆในค่าย
อ่า แล้วขึ้นมานี่อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
แล้วได้ซ้อมต่อไหมหรือว่าทำน้ำหนักเลย
ซ้อมต่อ
ซ้อมต่อทำร่างกายด้วยเป็นไงช่วงโค้งสุดท้ายมีใครช่วยบ้างอ่ะ
ครับ มีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆในค่ายเหมือนกันครับ
ก็ก็ช่วยกันเลยเนาะ
ครับ
แล้วเรา ซ้อมรวมๆทั้งหมดนี่กี่วัน
ประมาณสองอาทิตย์อะ
ครับ แล้วเราต้องเจอใครครับพรุ่งนี้
จ้าครับ
จาวาดนะ นักชกต่างชาติเลย เคยเจอกันไหม
ไม่อะ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาไหม
ดูแล้ว
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็มีครับมีมา
อืม แล้วเราวางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็วางแผนไว้ครับ
เดี๋ยวค่อย
ก็ดูบนเวทีพรุ่งนี้
ครับ ล่าสุดชกไว้ที่
ที่สตูลครับ
เป็นไง
ไปครับ
แพ้มานะ ที่แถวค่ายเลย เออ แล้วที่นี่เคยชกยัง
ยังครับ
ยังเลย
ครับ
ในกรุงเทพเคยชกที่ไหนบ้าง
เคยชกที่อ้อมน้อยครั้งหนึ่ง
ที่อ้อมน้อยนะ อันนี้ก็มานี่ครั้งแรกชกเที่ยงเหมือนกัน
ครับ
เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบ
คนจังหวัด
ตรังครับ
ไปปล่อยกิโล
ปล่อยๆห้าสิบห้ากิโลครับ
เป็นเพเราเป็นมวย มวย
ทีม
ฝีมือหน้าซ้ายหรือขวา
ครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบเจ็ด
เราชกมวยทั้งหมดประมาณ
ประมาณยี่สิบสามสิบครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ขอฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับผม
พรุ่งนี้เต็มที่แน่ครับ
ขอบคุณครับ